สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องป้องปาย สุมุมสุแจงโลกเด้อ สายป่า Channel ครับพ้อกันคือเก่าเหมือนเดิมเฮามื้อนี้ เข้าครัวคือเก่าครับพี่น้องครับ ได้ดักแด้มา ฝากมาแต่บ้านครับ โอ้ย งามหลายเด้อ ก็สิมาขั่วกินครับ ขั่วกินแซ่บแซ่บกับข้าว กับแกล้มก็ได้เด้อ เอ้า บ่ยากดอกครับเนี่ย ขั่วดักแด้ซื่อ ง่ายง่ายสไตล์สายป่าครับ คราวเดียวก็ได้กิน เอ้า ไปเบิ่งขั้นตอนกันเลยครับ โอ้ย พ่อแม่เอ้ย เอาครับ ยาวเลยบาดนี้ เอาครับพี่น้องหั่นเครื่อง โอ้ น้ำตาลก็มี ตะไคร้ บ่มีหยังพี่น้อง ง่ายหลาย ขั่วดักแด้ซื่อ ใส่หลายหลายมันหอม ไคร้ ใบมะกรูดครับ ใบมะกรูดก็ฉีกใส่โลด เฮ็ดมันยากครับ หอมแล้ว ทันได้เฮ็ดก็หอมแล้ว อีพ่อแม่เอ้ย กับข้าวเหนียวร้อนร้อนนี่ โอ้ย เข้ากันปานหยัง แซ่บจนแล่นลงทุ่งพู้นล่ะ พู้นน่ะ เอาบาดนี้เอาขั่วเลยครับบาดนี้ง่ายง่ายครับ บาดนี้ข้างกระทะ ใส่น้ำมันครับบาดนี้ สิยากอิหยัง โอ้ บ่ต้องใส่หลายเด้อ กระทะพันปีเรา ถ้าน้ำมันร้อนไว้ครับพี่น้องครับ ร้อนแล้วก็เอาดักแด้ลงเลย พ่อแม่เอ้ย หอมแล้ว เครื่องครับ ใส่ลงไป ข่าตะไคร้เลย ขั่วมันแห้ง หอมแล้วหอมแล้ว เอาครับบาดเนี่ย โอ้หอมแล้วพี่น้องเอ้ย น้ำเริ่มสิแห้งแล้ว ใส่เกลือลงไปเด้อ เกลือ ใส่หลายหรือเค็ม หน่อยเดียวพอ ขั่วแห้งครับค่อยแซ่บ ขาดบ่ได้ ได้ล่ะหัวอาหารเฮานี่ครับขาดบ่ได้หัวอาหารเด้อ น้อยเดียวพอ ใส่หยังก็แซ่บหัวอาหาร โอ้ย ส่วนเลยพี่น้องเอ้ย เออ อยากปาก ถ้าบ่แซ่บไปโรงพยาบาลเด้อสูตรนี้เด้อ เอาบาดนี้ได้การแล้วพี่น้อง แห้งแล้ว เอ้ย เดี๋ยวชิมรสชาติเบิ่งเป็นไง ครับ อืม อีพ่อแม่เอ้ย เบิดเมี่ยงเลย เอาครับบาดนี้ปรุงลงรสได้การแล้วปรุงลงเลย เอาครับพี่น้อง ได้การแล้วขั่วดักแด้เฮา อีพ่อแม่เอ้ยหอมเด้ เบิดเมี่ยงเท่านั้นครับความแซ่บ ข้าวร้อนๆ ถ้าแม่นกับแกล้มก็สิเข้ากันหยังแล้ว ง่ายๆสไตล์สายป่าครับคราวเดียวก็ได้กิน ถ้าบ่แซ่บต้องไปโรงพยาบาลเด้อ โอ้มากินนำกันเด้อพี่น้องเอ้ย นะครับคลิปนี้ก็ลาไปก่อนเด้อครับลาพี่ลาน้องไปก่อนฝากกด Subscribe ไลค์แชร์ให้เด้อ พ้อกันใหม่คลิปหน้าเด้อครับ ดูแลเจ้าของดูแลห่างไกลจากโควิดเด้อครับเด้อ สำหรับคลิปนี้ก็ลาไปก่อนสวัสดีครับ พ้อกันใหม่คลิปหน้าเด้อพี่น้องเด้อ ขอบคุณหลายๆครับ